ย่างเลาะป่าเลาะดงว่าสิไปหาเก็บเห็ดครับพี่น้อง ผัดไปพร ผักเมียด ผักเมียดครับอยู่ในป่าในดงบ่ได้ปลูกครับ เกิดธรรมชาติ ผักในป่า เกิดเอง ผักป่าธรรมชาตินี่ผักเมียด รู้จักบ่ครับผักเมียด ผักเมียดเอามากินกับลาบกับก้อย กับป่นกับแจ่ว เอามาซุป ซุปใส่เห็ดกระด้าง เห็ดบด ซุปใส่เห็ดบด ครับมีแต่เงาะยอดงามๆมีแต่ยอดงามๆมุกๆสวยๆเขียวๆ เคยกินบ่ครับผักเมียดรู้จักผักเมียดบ่ครับ นี่สิบบาท สิบบาทมัดใหญ่ๆเลย มัดละสิบบาท เอาไปขาย ขายพอได้ค่าน้ำมันมอเตอร์ไซค์ เที่ยวหน้าเที่ยวทง เที่ยวไปไฮไปหน้า พอได้ซื้อน้ำมัน รถมอเตอร์ไซค์ เที่ยวไปไฮไปหน้า เที่ยวทุกมื้อ ผักเมียด ผักเมียดคนนั่น กินกับลาบกับก้อย ได้มักดิบก็กินดิบผู้ใดมักสุกก็ลวก ไปหนึ่งไปลวก คนก็เอาไปซุป ซุปใส่เห็ดบดพวก ปลาพร้อมปนใส่น้ำ มัดใหญ่ๆเลย มัดละสิบบาท หาเลาะขายในบ้านแหล้ว บ่ได้ไปนั่งขายน้ำตลาดคือเขาเจ้า นั่งขายบ่เป็นคือเขาเจ้า หาเลาะขายน้ำบ้าน ตามหมู่บ้าน พอได้ค่าน้ำมัน ได้ค่าน้ำมัน ผักเมียดผักเมียด หาเห็ดว่าสิพ้อเห็ด ถัดไปพ้อผักเมียด เก็บเอาไปขายบ้าน มัดไปขาย มัดละสิบบาท แต่ยอดอวบอวบงามงาม เมียดผักเมียด ได้บ่เคยกินบ่ฮู้จักแซ่บครับนี่ ได้เคยกินแล้วแซ่บ ผักเมียดผักเมียด ผักเมียดสวยๆ งามๆแต่ยอดมุกๆ แต่ยอดงามงาม เคยกินบ่ครับผักเมียด เดี๋ยวจะเอาไปขายแล้ว จะเอาไปขาย